สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเหรียญ พระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ ในวงการพระเครื่องก็จะมองข้าม เหรียญ หลวงพ่อรวยไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือ ราคาประสบการณ์มาแรงมากนะครับผมราคานี่อัพขึ้น รายวันเลยนะครับ เป็นกระแสรายวันเลยนะครับผมยิ่งกว่าซื้อหุ้นซื้อ นั่นนะครับผมถ้าใครมีเงินมีทองเก็บนี่เก็บได้เก็บนะครับผม อันนี้ผมก็จะมานำเสนอเหรียญของอายุวัฒนมงคล 60 อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อรวยรุ่นสุดท้ายพอดีนะครับผม ที่หลวงพ่อรวยนี่ขนาดเหรียญทำแจกนะครับผมยัง มีคนต้องการมากขนาดนี้นะครับผมอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปี 60 นะครับผม ครับผม เดี๋ยวมาดูเหรียญนะครับสภาพ มีปลอมนะครับผมรุ่นนี้มีทั้งของแท้และของเก๊นะครับผมดูกันดีๆนะครับผมอันนี้สำหรับของ ผมนี่ก็ได้มาจาก พี่ที่อยุธยานะครับผม แกเช่ามาครับ เช่ามาจากพี่ที่อยุธยานะครับอันนี้ของแท้นะครับเหรียญ เดี๋ยวเรามาชม กันทางด้านหน้าด้านหลังชมกันส่องดูกันใกล้ๆนะครับผม นี่ครับผม ส่วนมากของแท้ นะครับ เป็นหลวงพ่อรวยทุกรุ่นทุกนั่นผมชอบที่เขาว่าเขาทำพิมพ์ออกมาได้สวยชัด แบบ บล็อกนี่ทำมาออกมาได้สวยนั่น สวยสะดุดตามากนะครับผม นะครับดูนะครับ ตรงห่วง นี่ครับ นะครับ ทำออกมาได้สวยสะดุดตามากนะครับผม ครับผม ส่วนตำหนิที่เขาดูกันก็จะมีตรงนี้ครับผม ตรงข้างเหรียญตรงนี้ จะมีรอยเป็นทิวๆอยู่ตรงนี้ นี่ครับของแท้นะครับผม ถ้าของเก๊จะไม่มีรอยจะไม่ชัดนะครับผม เป็นรอยอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับประมาณนี้ แล้วก็ดูที่หูห่วงจะเป็นห่วงตันนะครับไม่มีห่วงเจาะแน่นอนครับดูที่หูห่วงเลยนะครับผม เป็นห่วงตันแล้วก็บล็อกต้องคมชัด นี่ครับ คมชัดเจนนะครับผม การตัดบล็อกขอบบล็อกครับดูนะครับ อันนี้ที่ผมเอามาให้ดูนี่ของแท้แน่นอน 100% นะครับผม นี่ครับ โหบล็อกการตัด ขอบเหรียญ ดูได้นะครับผมด้านหน้าด้านหลังครับผม ของแท้แน่นอน 100% นะครับผมมีเนื้อปิ้นเนื้อล้น ตามธรรมชาตินะครับดูครับ เป็นพิมพ์ที่ สวย คมมากครับผม คมพอๆกับเหรียญกฐิน58นะครับผมเพราะนั้นผมก็ชอบมากเหรียญกฐิน58นี่เหรียญพวกกฐินแจกทานเดี๋ยวนี้ก็มีราคาหมดแล้วนะครับผม ยิ่งรุ่นที่ฐานหลวงพ่อรวยอีกทีนะครับ ต้องยอมรับว่า ราคาแรงขึ้นทุกวันนะครับผม ก็นี่ก็เป็นเหรียญที่ผมคัด นั่นมาเป็นเหรียญที่แบบสวยครับคมครับดูครับ ดูบล็อกดูพิมพ์นะครับผมคมมากนะครับผม แล้วก็สังเกตที่ตรง ด้านล่างตรงนี้ครับตรงนี้ ต้องชัดต้องคมนะครับผม ถ้าเป็นนั่นจะไม่ค่อยคมไม่ค่อยชัดนะครับผมถ้าเป็นของเก๊แต่นี้เราดูเลยจะชัดลายกระหนกลายอะไรมันจะกับเหรียญชัดคมนะครับผม ดูครับผมจะไปดูอย่างนี้ก็จะเห็นความคมความชัดของเหรียญนะครับผม จมูกโด่งๆนี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ ดู ข้างได้นะครับนี่ครับชัดทุกคมทุกมุมนะครับผม นี่ครับ ลายกระหนก ด้านล่างนะครับลายนี้ครับ แล้วสังเกตที่ลายตรงนี้ขอบตรงนี้จะมีเส้น แล้วก็หูตันทุก หูตันแน่นอนถ้าเจอหูเจาะนี่ ของเก๊แน่นอนครับของแท้ต้องหูตันครับผม ห่วงตันนะครับผม นี่ครับมันก็จะมีลายปั๊มเนี่ยไก่ ก็ยังคมยังสวยนะครับผมดูได้นะครับผม ก็อย่าลืมฝาก กดติดตามกด Subscribe เพจผมไว้ด้วยนะครับผม ผมเอาพระเครื่องที่ผมเอามาลงผมต้องการันตีว่าเป็นของแท้แน่นอนเพื่อจะให้ทุกคนเอามาดูแล้วก็เทียบกับของท่านผู้ชมที่มีอยู่นะครับผมอันนี้ก็ฝากขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตาม ที่ กดไลค์กดติดตามไว้ให้ผมนะครับผม และจะได้ชมคลิปพระสวยๆแท้ๆของผมแน่นอนนะครับผมขอขอบคุณและสวัสดีครับผม